สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาถอนดูรากชวนชมนะครับ หลังจากที่ผมทำชวนชมไว้ สาม เดือนแล้วนะครับ เราจะมาถอนดูนะครับว่า เราจะทำอะไรได้นะครับ ว่าจะจัดรากได้หรือว่าเราจะทำทรงสูงต่อนะครับ ครับถอนออกมา ดูแล้วนะครับ น่าจะต้องทำทรงสูงต่ออีกนะครับ เพราะว่ารากของเขา มีแค่สองเส้นนะครับที่ยาวลงมา ครับหลังจากที่ถอนเสร็จเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างก่อนนะครับ ครับล้างเสร็จออกมา เดี๋ยวมาตัดกิ่งสองกิ่งนี้ทิ้งก่อนนะครับ เพราะว่าเขายาวมากเราจะเหลือกิ่งเมนไว้กิ่งเดียวครับ ครับ ส่วนกิ่งด้านข้างเราจะให้เท่ากันนะครับ ตัดรากทิ้งครับ
ออกกำลังกายปันไดนั่นแหม
ตัดทิ้งให้หมดเลยครับ
ทั้งนั่นละเออละ ไปซื้อเบียร์ไปร้านค้ากัน
เอาออกให้หมดนะครับ รากเส้นเล็กๆนะครับ ครับเส้นนี้เราก็จะตัดออกนะครับ จะให้เหลือไว้เส้นเดียวนะครับ เพื่อทำทรงสูง พอรากของเราเราเอามาทำ ปลูกไปเดี๋ยวเขาก็จะกลายเป็นต้นนะครับนี่ครับ ตัดออกแล้วครับ ครับตรงนี้ก็จะตัดนะครับ ก็จะทำเป็น รากตะขาบนะครับ คราวนี้เราจะไม่ทำทรงสูงต่อแล้วนะครับ หลังจากที่ทำรอบนี้ไปแล้ว ต่อไปก็จะจัดรากได้แล้วครับ ครับ ริดใบออกครับ เพื่อป้องกันการคายน้ำนะครับ ริดใบออกให้หมดเลยนะครับ ครับหลังจากที่คัดได้แบบนี้แล้วนะครับ เราก็จะใช้ปูนเคี้ยวหมากนะครับ ปูนแดงนะครับ เอามาทาแผล แล้วก็ทารากของเขานะครับ พอทาเสร็จเราก็จะเอาไป แขวน ไว้ในร่มนะครับ ทิ้งไว้สักหนึ่งอาทิตย์นะครับ ค่อยมาปลูกกันนะครับ ให้แผลเขาแห้งก่อนนะครับ ครับผม ได้แล้วนะครับ ก็คลิปนี้นะครับ ก็จะ ได้ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆท่านนะครับ